อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ เช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมนะครับ อัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันสักหน่อยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกเล่นกันหลายคู่นะครับ คู่ที่น่าสนใจ โอ้โห เมื่อคืนนี้แมนซิตี้นะครับ กลับมาแล้วนะครับ เอาชนะคู่แข่งติดต่อกันเป็นนัดที่ 2 แล้ว เมื่อคืนนี้ก็ถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 4 ประตูต่อ 1 ตอนนี้ลงเล่นไป 20 เกมไปแล้ว แต่ว่าคะแนนก็ยังตามหลังกลุ่มนำอยู่พอสมควรนะครับ ในขณะที่ทั้งอาร์เซนอลและเชลซีเมื่อคืนนี้ได้รับโอกาสได้ลงเล่นก่อนจ่าฝูงลิเวอร์พูลนะครับ พลาดโอกาสทำคะแนนจี้ติดจ่าฝูงไปอย่างน่าเสียดายนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนั้น นี่แหละนะครับพรีเมียร์ลีกไม่มีอะไรง่ายนะครับ แม้ว่าคู่แข่งจะเป็นทีมอันดับกลางตารางหรือท้ายตารางนะครับ อะไรก็เป็นไปได้นะครับ เมื่อคืนนี้ทั้งเชลซีและอาร์เซนอลทำได้แค่เสมอกับคู่แข่งนะครับ เชลซีพลาดโอกาสยิงประตูนำไปตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกนะครับ แต่ก็ถูกคริสตัลพาเลซตีเสมอในครึ่งหลัง ชวดโอกาสเก็บ 3 แต้มไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ขณะเดียวกัน <laughs> อาร์เซนอลก็เช่นเดียวกันนะครับ เล่นดึก เล่นคู่ดึกเลยนะครับ หลังเที่ยงคืนครับ ก็ยิงประตูออกนำตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับนำเวสไม่ใช่เวสแฮมไบรตันนะครับนำไบรตันตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ แต่ก็ <laughs> ครึ่งหลังไบรตันก็มาได้ ลูกจุดโทษ ตีเสมอ ผู้มาเยือนอย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปได้ จบสกอร์1-1ทั้งเชลซีและอาร์เซนอลทำให้เก็บได้ทีมละ1คะแนน ทั้งเชลซีและอาร์เซนอลขณะนี้ลงเล่นไปแล้ว 20 นัดนะครับ อาร์เซนอลตามหลังจ่าฝูงอยู่ 5 คะแนน แข่งมากกว่า 2 นัด ขณะนี้มีอยู่ 40 คะแนนนะครับ ส่วนเชลซี 20 นัดเช่นเดียวกัน มี 36 แต้มตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลอยู่ 9 แต้มนะครับ แข่งมากกว่า 2 นัด ส่วนคู่หัวค่ำนะครับสเปอร์อีกแล้วนะน้องไก่นี่ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เมื่อคืนนี้อุตส่าห์ยิงประตูออกนำสาลิกาดงนะครับศึกสัตว์ปีกเมื่อคืนนี้ไก่กับสาลิกานะครับนกสาลิกา ถูกนิวคาสเซิลแซงเอาชนะไป2-1ก็นะนี่แหละครับฟุตบอลอะไรก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น หนทางก็ยังอีกยาวไกลนะครับ ส่วนค่ำนี้นะครับ โอ้โห พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ อาเซียนคัพรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับเวียดนามนะครับ หลังจากเลกแรกออกไปแพ้เวียดนามที่ฮานอยนะครับ เมื่อ 2-3 วันนี่แหละนะครับ <laughs> ก็นัดนี้มีโอกาสได้กลับมาแก้มือนะครับ แน่นอนนะครับ ผลการแข่งขันในนัดแรกเมื่อออกมาแบบนั้น โมเมนตัมแบบนั้น เชื่อว่า ทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะของไทย รวมทั้งแฟนคลับทีมช้างศึก มีความมั่นใจนะครับว่าทีมชาติไทยจะทำได้ดี ทีมชาติไทยมีประสบการณ์จากการเล่นรอบรองชนะเลิศที่ออกไปแพ้ฟิลิปปินส์มาด้วยสกอร์เดียวกันนี่แหละนะครับ 1 ประตูต่อ 2 แล้วกลับมาบู๊กับฟิลิปปินส์ในราชมังคลากีฬาสถานแห่งเดียวกันนี่แหละนะครับ แม้จะบู๊ยาวถึงช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ 120 นาที และก็บดเบียดเอาชนะฟิลิปปินส์ด้วยสกอร์ที่ต้องการ 3 ประตูต่อ 1 ผ่านเข้ามาเล่นในรอบชิงชนะเลิศกับเวียดนาม เพราะฉะนั้นประสบการณ์มีนะครับ 2 ทุ่มตรงนะครับ ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด ส่งใจไปเชียร์ทุกช่องทางทุก channel เชียร์ทีมชาติไทย เอาชนะเวียดนามให้ได้คืนนี้นะครับ ถ้าเราชนะ ก็เป็นแชมป์อ่ะนะ มันจะเป็นอย่างอื่นได้ไง <laughs> ถ้าทีมชาติไทยชนะ เป็นแชมป์เอางี้ดีกว่า ไม่ต้องไปคิดมากสกอร์ 1-2 เนี่ย ไม่มี away goal นะครับ ถ้าทีมชาติไทยชนะ จะด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ช่างนะครับ เป็นแชมป์นะครับ 1-0 ก็ต่อเวลาแล้วก็ต้องชนะนะครับ ก็จะชนะอะไรก็ช่าง คืนนี้ถ้าทีมชาติไทยเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับ เป็นแชมป์อาเซียนคัพแน่นอน ค่ำนี้ 2 ทุ่มเชียร์ไทยแลนด์นะครับ ส่วนบิ๊กแมตช์ศึกวันแดงเดือดโอ้โหแอนฟิลด์กระหึ่มแน่คืนนี้นะครับ 5 ทุ่มครึ่งเวลาในประเทศไทยหงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับคู่ปรับนะครับจากแมนเชสเตอร์นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะครับ นัดแรกเจอกันเมื่อเดือนกันยายนลิเวอร์พูลออกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แต่ในขณะนั้น ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเป็นเอริกเทนฮากอยู่นะครับ วันนี้ รูเบน อโมริม จะพานักเตะ ทีมปีศาจแดงนะครับ มาเล่นในแอนฟิลด์ ผู้เล่นชุดเดิมนะครับ 100% เลยนะครับ ทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยน ไม่ คือมันเป็นช่วงอยู่ระหว่างฤดูกาลยังไม่มีการซื้อขายนักเตะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นชุดเดิมนะครับ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ นัดนั้นทีมลิเวอร์พูลนะครับ บุกไปเอาชนะแมนยู 3 ประตูต่อ 0 นะครับ น่ากลัวจริงๆ ผีชั่วโมงนี้ <laughs> น่ากลัวจริงๆ ผีเข้าผีออกบางทีก็ประมาทไม่ได้ เชื่อว่าอาร์เนอร์ สล็อตและนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนรู้ดีแหละนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืออะไร ก็ไม่ประมาทนะครับ เชื่อว่าคืนนี้อาร์เนอร์ สล็อตต้องละเอียดอย่างที่สุด เพราะถ้าได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับ ถ้าเก็บ 3 คะแนนอันสำคัญนี้ได้นะครับ นอกจากจะเป็นการชนะไปกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทั้งเหย้าและเยือนแล้วนะครับ ก็จะทิ้งคู่แข่งทีมอันดับ 2 ของตารางอย่างอาร์เซนอล นอตติงแฮมฟอเรสต์ เชลซี หรือแม้แต่แชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปอีกนะครับ ถ้าคืนนี้ลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมี 48 คะแนนนะครับ คะแนนจะทิ้งอาร์เซนอลไปเป็น 8 แต้มนะครับ อาร์เซนอลมี 40 คะแนน แถมยังมีเกมอยู่ในมืออีก 1 นัดนะครับ เตะน้อยกว่า 1 นัดด้วยนะครับ โอ้โห นะ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ขณะนี้แม้ลิเวอร์พูลจะเป็นจ่าฝูง ลงเล่น 18 นัด มี 45 คะแนน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 14 ของตาราง เล่นไป 19 นัด มีอยู่ 22 คะแนน อันดับต่างกันอยู่ 14 อันดับนะครับ คะแนนต่างกันอยู่ 23 คะแนน แถมลิเวอร์พูลยังเตะน้อยกว่า 1 นัดด้วยนะครับ ถ้าคืนนี้ลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โห คะแนนก็จะบวกไปอีกเป็น 25 คะแนน แถมยังเตะน้อยกว่าอีก 1 นัด เป็นอะไรที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มหาอำนาจลูกหนังอย่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คืนนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เด็กหงส์ส่งใจไปแอนฟิลด์เชียร์ทีมรักของเรานะครับ เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ เพื่อกลุยทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 ให้ได้นะครับ 2 ทุ่มเชียร์ทีมชาติไทย 5 ทุ่มครึ่งเชียร์ลิเวอร์พูลหลังเกมมาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ